วันนี้วันที่ห้าเนาะห้ามกรา
เฮ้ยเอา ดีกว่านี้หน่อยมันหลุดรุ่นแล้ว
ตะกี้เขายังขึ้นไปแล้วเขายังบอกเลยว่าเออรุ่นนี้ดีหน่อย
อะยังไงวะ
เดี๋ยวลองไปไล่ดู เอาเท่าที่ได้ไม่ได้ก็เหลือรอบหน้า
รอบหน้านี่คือหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
รุ่นเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเฮ้ยมีดเจ๊เองเนี่ย
มันเหมือนเรามาตัดหัวดอกกันก่อนเนาะ
หัวกระเด็นอะอืม
ตัดหัวกระเด็นแล้วอีกเจ็ดวันก็คือใช้ได้หมดเลยอะว่าไง
เอาครับ
ไม่ได้ไลฟ์สด
อ๋อ
นี่นี่ทำสวนทุเรียนต้องมีแหล่งน้ำแบบนี้ เอ
เขามีบาดาลอีกปะ
อ
เจ๊เนี่ยของเจ๊ป่ะเนี่ย
ต้องมีเนอะ
โอ้ยไปถึงไหนแล้วป่ายางนู่นนะโอ้
แปลงนี้สวยเว้ย
ชุดเนี้ยครับ
ชุดใหม่สองร้อยกว่าต้น แล้วต้นใหญ่นี่ได้นับไหมไหมคะ ต้นใหญ่ใช่นะ
ใหญ่นี่อะไรสามร้อย
อืม
โง่กำลังปลูกใหม่เองอาจารย์อ่ะ
อัน
เจ๊
อันฝั่งนู้นไม่ใช่ ใช่แค่ที่ร่วมเนี่ยเราไปนู่น
อ๋อเฮ้ย
อ๋อ
อันนู้นของเจ้า
เจ๊คะอย่างเงี้ยหนูอยากรู้ไอ้หน้าเมษาเนี่ยมันยุบไหมน้ำเนี่ย หรือมันเท่าเนี้ย
ยุบไป
อ๋อยุบใช่ไหมก็นึกว่ามันมีตาน้ำแล้วมันจะไม่ยุบเลยไง
อืมยุบก็ดี
มันต้องยุบยุบลงมาหน่อยนึง
ยุบ
ยุบยุบเยอะไหมเจ๊
ปีที่แล้วแห้งนะ
ฮะ
ตะลูกเนี่ยครับเจ๊
ปีที่แล้วแห้งนะ
อ๋อน้ำสี
แห้งแล้วแล้วขุดขุดลงไปอีก
ไม่ใช่น้ำสีอย่างงี้มันมีแห้งด้วยเหรอ
แห้ง
เออ
ใช้เยอะแต่นี่เราไปเอาสระล่างขึ้นมาอีก
ใช้เยอะไง
ไม่หนูเข้าใจว่า
มันมีสระล่างอีก
สระแบบเนี้ย มันเป็นตาน้ำมันจะไม่แห้งไงหนูเข้าใจเพราะเราใช้เยอะอะเนาะ
แห้งแห้ง ใช่
แต่ถ้าเราใช้ไม่เยอะอาจจะไม่แห้งก็ได้เนาะ
เยอะมาก
ถ้าไม่ใช้เยอะก็ไม่แห้ง
เฮ้ยแต่ไม่คิดว่าสระแบบนี้จะแห้งนะ
แต่ปีที่แล้วมัน
พอดูเจ๊เขาทุเรียนกี่ลูกกี่ต้นน่ะ
เป็นพันนะ
สระอยู่ข้างล่างนู่นอีกนะ
อืม
โอ้ย
ดูทุเรียนเขาทุเรียน
สระหนึ่งละนี่นี่เพิ่งขุดใหม่ใช่ไหมคะ
ต้นหมดแล้ว
อันนี้ขุดมา เนี่ยเริ่มเริ่มปลูกทุเรียนเนี่ยสองปีสามปีค่ะปีที่สาม
โอ้ลึกลึกก็ยังแห้งนะ
แห้ง
เขาพูดอยู่ว่าแห้ง
เขา
แห้งปีกายแห้ง
ใช้เยอะแห้งเหรอ
แห้งแต่ไปเอา
อืม
อู้
สระสระล่างมาแล้วเปิดเพิ่มอีกอะเนี่ย
โอ้ยทุเรียนกี่ต้นเป็นพัน
ดูทุเรียนเขาก่อน
ปีที่แล้วเปิดเพิ่มอีกเปิดเพิ่มอีกไร
ดูต้นทุเรียนเขา
อ๋อ เปิดเพิ่มหนึ่งไร่
เออตอนที่แรก
อะ
ไม่ใช่ทุเรียนต้นเล็ก
มัน สามไร่
ตรงเนี่ยตรงเนี้ยนะ
เนี่ยตั้งเนี่ยสี่ไร่กับสี่ไร่
ไอสระเนี่ยนะ
ใช่
เอาเหรอ หนูตีไว้ว่าไร่ไฟนะเนี่ย
มันกว้างนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยสระพื้นที่สี่ไร่
เออ
แต่เรามาวัดกันว่าปีนี้จะเป็นยังไงเพราะเราเปิดเพิ่มอีกหนึ่งไร่
ใช่ ใช่
จากสามไร่เป็นหนึ่งไร่
เออ
โอ้ทำสวนไม่ไม่
ไม่หมูนะทำสวน
ไม่หมูไม่หมู
ไม่หมู
เพราะ
ปีกายปีกายมันมันแรงจัดไงปีกายน้ำแห้งกันเยอะสวนอ่ะ แต่ที่นี่ไม่แห้งนะ
อืม ปีกายแรงจัด
เออ แต่มันมีสระล่างอยู่สระล่าง
อืม สระ
ขึ้นมาแต่นี่หมดเราไปดูสระล่างขึ้น
สาล่างนี่คือไม่มีแห้ง
ไม่แห้ง
อืมไม่เคยแห้งสาล่างอืม
ไม่เคยแห้ง
สาล่างน้ำสีแบบนี้ไหม
สีเนี่ย
อืม ที่นี่น้ำใสเนาะ
อืม
น้ำสวยอะ่ะ
น้ำเขียว
อืม สวยมากเลยหนู เข้าใจว่ามันมีตาน้ำแล้วมันจะไม่แห้งไง
เนี่ยแห้งแห้งใช้เยอะแห้ง
อืม ใช้เยอะมากอะเนาะ
เล่นจะจัดอ่ะ